อยู่สวีเดนเคยออกเสียงคำศัพท์ 3 คำนี้ไหมคะ นม แป้ง รังแค ออกเสียงยังไงดี ดูการเขียนของมันแล้วน่าจะออกเสียงง่าย แต่เปล่าเลยออกเสียงยาก ครูบี่บี๋ก็ฝึกมาเยอะเหมือนกันค่ะ กว่าจะออกเสียงแบบนี้ได้ เลยเอาเทคนิคมาบอก มาดูคำแรกก่อนนะคะคำว่านม เห็นไหมคะว่ามันเขียนแบบนี้ เวลาเราจะออกเสียงเราจะออกเสียงตัว M ก่อนเป็นอืมมันจะเป็นอืมอย่างเงี้ยอืมแล้วเราก็ดูชุดที่ 2 ก็คือตัว E E L ตัวนี้ให้ออกเสียงแบบเยลเหมือนยับเยิน แต่ว่าเราใช้เป็นเสียงเหมือนลอลิงค่ะ เป็นเยลแล้วเสร็จแล้วก็มีตัวโคเป็นตัวสุดท้ายก็ออกเสียงเป็นคทีนี้เราเอามารวมกันนะคะ ก็จะเป็น mjölk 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 แปลว่านมคำที่ 2 แปลว่าแป้ง เช่นแป้งที่เราใช้อบขนมแบบนี้นะคะ มันเป็นการเขียนคล้ายกันเลยแต่ตัดตัวโคที่เป็นลงท้ายทิ้ง เราก็จะเหลือแค่ตัว M ตัวแรกแล้วก็เป็นอืมอย่างนี้นะอืมแล้วก็ชุดที่ 2 ก็เป็นตัว E E L แล้วก็เป็นเยลก็เป็นอืมเยลคราวนี้ลากเสียงของเยลยาวหน่อย เพราะว่าตัวเอสระเอตัวนี้มีตัวสะกดตามหลังแค่ตัวเดียวคือตัว L เราก็เลยเป็นลากเสียงยาวเสียงมันเยลเยลแปลว่าแป้งคำที่ 3 คือรังแคคำนี้เปลี่ยนจากตัวเอเป็นตัวแอเป็นสระแอนะคะแล้วก็จะเป็นตัว L สองตัวก็คือจะเป็น L อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะอืมเหมือนเดิมนะคะเราเริ่มด้วยตัว M ก็อืมแล้วก็เป็น mjäll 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 แปลว่ารังแคสามคำนี้ออกเสียงยากมากค่ะ แต่ว่าถ้าเราลองฝึกไปบ่อยๆ แล้วก็ลองหาเทคนิคนะคะ ลองใช้พูดก็จะทำให้ออกเสียงได้ครูวิก็ซ้อมมาตั้งนานเหมือนกันค่ะกว่าจะออกเสียงได้ โดยเฉพาะคำว่านมคำแรกเนี่ยออกเสียงยากที่สุดเลย ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อยากให้ช่วยเขียนว่ามีประโยชน์และก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะ และถ้าใครอยากจะซื้อหนังสือของครูวิพูดสวีดิชในชีวิตประจำวันสำหรับคนที่พอจะมีพื้นฐานอยู่แล้ว เล่มนี้เหมาะมากค่ะ พื้นฐานน้อยแล้วพูดเป็นประโยคไม่ค่อยได้ยังพูดเป็นคำๆอยู่ก็เหมาะนะคะ 1,000 วลีและประโยคจำเป็นภาษาสวีเดนสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อย ถ้าอยากได้ก็ทักที่ใต้โพสต์นี้หรือที่เพจของครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ที่เดียวเท่านั้นนะคะ